กลุ่มใจจริงๆรักผู้หญิงหญิงก็ไม่สน เรามันคนจนไม่น่ามนยังไม่มอง
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความสนุก ไม่ได้มีเจตนาโฆษณาเชิญชวน ไม่เหมาะกับผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปี
โอเคก็กราบสวัสดีวัยรุ่นไทยชาวสล็อตทุกท่านนะวันนี้มากับผู้พันเซนเดอร์นะทุน 3,000 มาดูอัตรารายการจ่ายของผู้พันนะเซนเดอร์นะมีเหรียญ มีต้มหูมี กระป๋องน้ำมีโคมไฟมี ซองแดงมีทอง มีไวน์ เริ่มต้นต้องมีคูณมากสุดคือคูณ10นะจ๊ะโอเคตัวนี้ก็จะเป็นตัวคูณสะสมนะในการแตก ในการเข้า future นะ future จะเข้า8หมุนนะพี่น้องเอ๋ยโอเครู้เรื่อง มันมีการเปิดให้แตกมากขึ้นนะมันก็จะเปิดคูณมาก15นะมีการแตกถึง5ตามรายการจ่ายนะพี่น้องเอ๋ยไปเลยกันเลยไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงเสียเวลาโคตรโคตรนะจ๊ะ จัดเลยว่ะทุน 3,000 ไม่รอเลยโอ้โหโดดเฉยโดดไหมมาทีแรกเลยโอ้ใครจะดวงดีลองดูดิมาหรือมาไหมมายังไงยังไง มาต้องแต่งหน่อยดิโอ้โหเงียบกริบว่ะยังไงคุณ10อย่างนี้แหละ มาก่อนมาก่อนมาก่อน ตื่นมาก่อนตื่นมาก่อนวัยรุ่นเฮ้ย2 หมุนยังไงครับพี่ เหมาะสมครับนายยังไงครับท่านเหมาะสมครับนายไปวัยรุ่นโอ้เธอโดนหน่อยทำเป็นเน็ตเกลือนะพี่น้อง ยังไงครับพี่น้องเอ๋ยโอ้เธอ มา โหย4400นะเจ้าวัยรุ่นจ๋า สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้องเอ๋ยไป ต้องกล้าเดินกล้าใส่หน่อยนะพี่น้อง ไม่มีได้มีบ่อยๆนะเวลาไม่ได้มีบ่อยๆเท่าไหร่ว่า48,000นะพี่น้อง4000จัดไปให้ภาพมาเล่าเรื่องไปทิ้งรู้เรื่องโอ้เธอหวานเจี๊ยบพี่น้องเอ๋ยยังไงวะเนี่ยเมกะรู้เรื่องนะพี่น้องเอ๋ย48000จ้า รู้เรื่องจัดไปผู้พัน ยังไงผู้พันผู้พันผู้พันแจกดีจังโหผู้พัน ยังไงต่อผู้พันยังไงโอ้ยรู้เรื่องผู้พัน โอ้ยน่าจะเป็น5000ยังไงต่อ โอ้โหมาตึมตามกระดิ่งแมวเลยพี่น้องยังไงวะนี่ยังไงวะนี่ โอ้ยมารู้เรื่องเลยพี่น้องเอ๋ย โอ้โห5000 super mega นะพี่น้องเอ๋ย โอ้โห แสนกว่าแล้วพี่น้องไอ้ ลองดิเผื่อใครอยากจะเห็นเป็นแนวทางไง ว่ามัน จะเข้า free spin แตกเป็น5,000แตกมาเท่าไหร่พี่น้องดู มายังไง มาเถอะนะคูณเท่าไหร่คูณ17รู้เรื่อง โอ้ย3400มา อีกนิดนึงยังไง เฮ้ย ทีเดียวเองเหรอ เฮ้ยไม่เจอมาเพื่อ79โอ้ย1800ยังไงทีสุดท้าย มาหน่อยสิโอ้โหรู้เรื่องจบเจ้าไม่เล่าหรือพี่น้องเอ้ยโอ้โห มาโอ้โห72000นะเจ้าวัยรุ่นโอ้โห สวยงามตามท้องเรื่องพี่น้องโอ้โหเช่นเคยเล่นได้แล้วเลิกเป็นยอดเซียนนะพี่น้องเอ๋ยไม่ว่าจะได้เท่าไหร่โอเคหวานเจี๊ยบ ก็เช่นเคยก็ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์จะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่เราลงนะผู้พันแซนเดอร์นะพี่น้องเอ๋ยโอเชอเก็บไว้ในใจด้วยนะพี่น้องหวานเจี๊ยบ